Panasonic ชวนคนรุ่นใหม่ส่งผลงานเข้าประกวด Panasonic I Do Cool IDEAS Design Contest โครงการออกแบบลวดลาย วัสดุ สีสัน ตู้เย็นรุ่น Panasonic ECO+ Series ภายใต้คอนเซ็ปต์ตู้เย็นของฉัน ชิงแพ็กเกจตั๋วเครื่องบินไปกลับกรุงเทพโอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น และเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท พร้อมประกาศนียบัตร ดาวน์โหลดใบสมัครและ Layout ของตู้เย็นได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดย์โพเอท ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท พานาโซนิค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พานาโซนิค ไอ ดู คูล ไอเดีย รับสมัครและส่งผลงานตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประกาศผลการตัดสินวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ส่งผลงานได้ สอง ช่องทาง หนึ่ง ส่งจดหมายลงทะเบียน หรือ EMS เขียนมุมซองว่า ส่งผลงาน Panasonic I Do Cool IDEAS สอง ส่งผลงานด้วยตัวเองก่อนวันปิดรับสมัครก่อนเวลา สิบแปด นาฬิกา ส่งมาที่บริษัท เดโพเอส จำกัด เลขที่ สาม ซอยเจริญมิตร ถนนสุขุมวิท หกสิบสาม แขวงคลองตันเหนือ เขตวัฒนา กรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์สอง เจ็ดสองหก เก้าเก้าเก้าหก โทรสาร ศูนย์สอง สองศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พานาโซนิค ไอ ดู คูล ไอเดีย